ห้า วิธีพิสูจน์ความเวอร์จินของสตรีจีนยุคโบราณ คลิปนี้เป็นการตอบคำถามสำหรับคนที่อยากรู้วิธีการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของสตรีจีนในอดีตนะครับ ซึ่งมีหลากหลายวิธี เพราะเรื่องพรหมจารีของผู้หญิงนั้นเป็นค่านิยมของสังคมจีนในอดีต การเสียพรหมจารีก่อนการแต่งงานนั้น ถือเป็นเรื่องคอขาดบาดตายต้องหวงแหนไว้ยิ่งกว่าชีวิต วิธีการพิสูจน์ความเวอร์จิน วิธีที่หนึ่งครับ ใช้ผงตุ๊กแก วิธีการคือขังตุ๊กแกไว้ในไห แล้วป้อนตุ๊กแกด้วยชาดหรือแร่แดง ตุ๊กแกจะเปลี่ยนเป็นสีแดง จนในที่สุดตุ๊กแกผู้น่าสงสารก็ต้องสังเวยชีวิตน้อยๆ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของสตรี ร่างสิ้นลมหายใจของตุ๊กแกจะถูกนำไปตากแดดแล้วบดเป็นผง วิธีการทดสอบคือใช้ผงตุ๊กแกทาที่แขนหรืออวัยวะส่วนอื่นๆ ถ้าผู้หญิงเสียสาวแล้ว ผงตุ๊กแกสีแดงจะสลายหายไป ตุ๊กแกที่นำมาสังเวยชีวิตนั้น ต้องเป็นตุ๊กแกตัวเมียวัยเจริญพันธุ์ เพราะเชื่อว่ามีฮอร์โมนเพศเมียเต็มที่ ต่อมาหมอสมุนไพรในยุคราชวงศ์หมิง บอกว่าผงตุ๊กแกพิสูจน์ความเวอร์จินนี้เป็นอะไรที่ไร้สาระที่สุด คนปัญญาอ่อนเท่านั้นที่ยังเชื่อถือวิธีนี้ วิธีที่สองครับ หยดเลือดตรวจพิสูจน์ วิธีนี้ง่ายมาก แค่หยดเลือดของผู้หญิงลงในน้ำ ถ้าเลือดจับตัวเหมือนไข่มุก และไม่กระจายตัวในน้ำ ถือว่าบริสุทธิ์ผุดผ่อง วิธีที่สาม ดูเลือดจากการเสียตัวครั้งแรก เชื่อกันว่าผู้หญิงที่เวอร์จิน เมื่อเสียตัวครั้งแรก เยื่อพรหมจารีจะฉีกขาด ทำให้มีเลือดซึมไหลออกมา การเข้าหอในคืนแรก ถ้าที่นอนเปื้อนเลือด เช้ารุ่งขึ้น บ้านฝ่ายชายจะส่งคนไปแจ้งข่าวดีแก่บ้านฝ่ายหญิง บ้านฝ่ายหญิงก็จะหน้าบานเป็นจานกระด้ง โดยเฉพาะผู้เป็นแม่สามารถคุยโวโอ้อวด ให้ป้าข้างบ้านอิจฉาตาร้อนได้เลยทีเดียว แต่ว่าสตรีจีนที่มีชีวิตอยู่กับไร่กับนา คงจะใช้วิธีการนี้ไม่ได้ครับ เพราะเยื่อพรหมจารีขาดตั้งแต่กระโดดขึ้นขี่หลังควายแล้ว ดังนั้นจึงมีการเล่นละครตบตานิดหน่อย ด้วยการเตรียมผ้าขาวเปื้อนเลือดจากหงอนไก่โดยอาศัยความมืดมิดหลังจากเสร็จกิจ ผู้หญิงจะแอบนำผ้าเปื้อนเลือดนั้นออกมาอวดให้คนแหกตาดูว่าตนเองยังเวอร์จิน วิธีที่สี่ พิสูจน์โดยการดูหางตา ถ้าหางตาเป็นสีชมพูอมแดง แสดงว่าเพิ่งเสียความบริสุทธิ์ไป แต่หากมองคล้ำแสดงว่าเสียบริสุทธิ์ไปนานแล้ว วิธีนี้ใช้ได้เฉพาะสาวแรกรุ่น ส่วนพวกสาวแก่แม่ปลาช่อนถูกธรรมชาติลงโทษทั้งรอยหมองคล้ำรอยตีนกา จนไม่มีพื้นที่หางตาให้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้อีกแล้ว วิธีที่ห้า ดูคิ้วและเต้านม ว่ากันว่าสาวพรหมจารีนั้น ขนคิ้วจะเรียวราบเรียบ เต้านมเต่งตึงชูชัน ส่วนผู้หญิงที่ผ่านสนามรบมาแล้ว ขนคิ้วจะชูชัน เต้านมหย่อนยาน ความเชื่อนี้เป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายในสังคมจีนสมัยก่อน นอกจากนี้ครับยังมีวิธีพิสูจน์อีกหลายอย่าง เช่น การดูลมหายใจ หากทดสอบลมหายใจแล้ว ปรากฏว่าแรงเกินไป แสดงว่าไม่บริสุทธิ์แล้ว หรือการตรวจน้องสาวของผู้หญิง น้องสาวต้องโหนกนูน เมื่อถ่างขาออก ต้องแดงฉ่ำ อีกทั้งต้องมีเสน่ห์ บุรุษเห็นต้องน้ำลายไหล เกิดความกำหนัด คุณสามีคนไหนครับ อยากพิสูจน์พรหมจารีของภรรยาที่บ้าน จะนำวิธีการเหล่านี้ไปใช้ก็ระวังหัวแตกกันด้วย ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกนายหงอู่ด้วยนะครับ